กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม น่าจะ 4 คืนติดเลยนะครับ FC นะฮะเนื่องจาก ติดใจนะครับผม <laughs> ขายดีนะขายดีมา 2-3 วันแล้วนะครับ FC นะฮะ เรียกว่าส่งกันแบบสลิปไม่ยาวเลยนะครับ FC <laughs> วันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับแต่ส่วนใหญ่คือยัง บางอย่างก็ลงไปคลิปเดียวก็ถือว่ายังใหม่อยู่ถือว่าเป็นภาพใหม่แล้วกันนะครับ FC นะแล้วก็มีงานที่ว่ายังไม่เคยลงก็มีอยู่3รายการแค่นั้นเองนะครับ FC ก็มีแค่สมกอองค์นี้นะฮะพญาเต่าเหลืองตัวนี้ที่ผมบอกว่ามี2ตัวพิมพ์นี้นะ กับเต่าตัวนี้นะ คล้ายๆกันนะแต่ว่าไม่เหมือนนะครับเนี่ย นะครับผมดังนั้นก็ ที่เคยลงบ้างนะฮะติดรางวัลงาน3ชุกสุพรรณเหลือองค์เดียวแล้วนะครับหลวงพ่อไปแล้วนะครับผมโอ้โหพอไปแล้วนี่ ยิ่งถามเข้ามาอีกนะฮะมาให้เท่านั้นเท่านี้โอ้โหเครียดเลยนะฮะ <laughs> เสียใจเลยนะครับ FC นะฮะ มาดูกันเลยนะครับผมทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะฮะมาดูนี่เหรียญเงินนี้ก่อนนะครับผม เหรียญเงินโอ้โหซื้อมาอย่างแพงเลยโดนมาแบบ แพงมากๆนะ โดนมาอย่างแพงเนี่ยขอบเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมขอบเป็นอย่างนี้นะ FC นะ ขอบนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะนี่เหมือนเขาแต่งนะ FC นะฮะขอบเนี่ยนะครับผม ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะฮะห่วงเชื่อมเงินนะครับ นี่นะ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ ผม น่าจะลงไป2ครั้งแล้วเนี่ย นะครับนี่ฮะ จำไม่ได้แล้วเนี่ยเปิดเท่าไหร่นะเหรียญเงินด้วยนะ จำไม่ได้แล้วนะ เอาเปิด 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ 3,000 นะครับ มาถึงเหรียญเงินเหมือนกันนะครับผม หลวงพ่อเดิม เหรียญลงยาธงชาติหลวงพ่อเดิมเหรียญเงินลงยาธงชาตินะ อภิมหาเก่าเลยนะฮะอภิมหาเก่านะครับผม ว่า เคยเปิดไปเท่าไหร่ 5,000 หรือไงเนี่ยเหรียญนี้นะครับผม นะ เคยเปิดไป 5,000 นะฮะนี่ฮะ เก่านะเป็นเหรียญเงินนะฮะเหรียญเงินลายธงชาติเก่าอภิมหาเก่าเลยเนี่ยฮะดู ด้านหน้าเนี่ยนะครับ อ่ะครั้งนี้อันนี้เปิด ยอมแบบ ขาดทุนแล้วนะ 3,000 นะครับ FC นะ ใจจริงให้กำไรดีๆต้อง 4,000 นะประมาณนี้นะฮะ 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ ก็ดูนะฮะ FC ใจตรงไหนราคาเปิดเรื่องสมมตินะฮะคุยกันได้หมดนะครับคุยกันได้หมดนะครับ ถัดมาก็เป็น หลวงปู่สุของค์นี้นะครับผมจำได้นะโอ้โหจริงๆชอบมากเลยนะ ชอบมากนะครับผม เนี่ยองค์นี้นะ ถือว่าเป็น องค์รักองค์ชอบในรอบเดือนนี้เลยแหละนะครับผมสำหรับหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิดองค์นี้นะครับผม เก่าเก็บมากๆนะครับเก่าเก็บสุดๆเลยนะฮะนี่ ที่สุดแห่งความเก่าเก็บนะครับ น่ารักน่ารักน่าใช้นะครับ FC ดูความเก่านะครับผม ความเก่านะ เรียกเนื้อสำริดแดงนะครับเนื้อสำริดแดงหรือว่า ก็เนื้อทองแดงนะทองแดงเถื่อนอะไรประมาณนี้นะ ไม่เห็นรอยจานนะนี่อาจจะมีรอยจานก็ได้นะแต่เหมือนคราบไข่สนิมเขาคลุมอยู่นะครับ FC นะ ไม่แน่ใจนะ FC นะเอาเป็นว่าผมบอกว่าไม่มีแล้วกันนะแต่เดี๋ยวไปส่องอีกทีหนึ่งนะครับผม นะ เปิดเท่าไหร่อ่ะเอา 3,000 นะครับ FC นะนี่ 3,000 ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มา ดูอะไรต่อดีอ่ะ เหรียญนี้นะครับผม จำไม่ได้แล้วเนี่ยเปิดเท่าไหร่นะเป็นเหรียญแบบโอ้นะลำพังเลี่ยมเงินก็นะครับเนี่ย โอ้โหนะ เหรียญเก่าๆนะครับผม ดูแล้วจะต้องแบบ อันนี้ใช่แล้วล่ะนะขาดทุนอีกแล้วนะเหรียญนี้นะครับผม มีใจเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับ FC อ่ะ เปิด จำไม่ได้ละเปิดเท่าไหร่นะวันนี้ก็เปิด 3,000 อีกเหมือนกันนะครับ FC ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะมาคุยกันนะครับ FC นะครับคุยกันได้นะ ถัดมานะครับ อันนี้ดูแล้วเนาะ นิดเนี่ย เอา 3,000 แล้วกันนะปกติเคยเปิด 4,000 นะครับ เอา 3,000 แล้วกันนะครับ FC นี่ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับติดรางวัลงานสามชุกสุพรรณบุรีนะฮะ นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปฟิตใครนะ เล็งๆว่าเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าไม่รู้เขาจะขายให้เท่าไหร่นะฮะ <laughs> เขาจะขายให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นะ 3,000 กันนะวันนี้มีแต่ 3,000 3,000 นะครับ ตะกรุดนะครับ เนี่ย เก่าๆเลยนะครับผม เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับผม รักเก่าทองเก่านะครับผมรักเก่าทองเก่านี่นะฮะ ใช้จนแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะของใช้นะครับผม อภิมหาเก่านะ 3,000เหมือนกันนะครับ FC นะ เนี่ย 3,000นะครับ ไหนต่อดีอะ ดอกนี้นะครับ นี่ เก่าๆเหมือนกันนะฮะหลวงปู่สุขลายแบบรักแดงแป๊ดนะครับ FC โอ้เสียดายซื้อมาแรงนะอันนี้ซื้อมาตั้งแต่งานไหนเนี่ย ดูตะกั่วนะครับผม งานอตก.พิษณุโลกนะครับ FC นะฮะ เสียดายเลยนะครับเนี่ย ซื้อมาแพง โอ้โห เอาไงดี จะขาดทุนกันทุกชิ้นเลยนะฮะ มันจี๊ดนะฮะ อ่ะ 3,000 นะครับ FC อ่ะวันนี้นะครับผม 3,000 ไป นะครับ จี๊ดทั้งนั้นแหละครับวันนี้นะ ถัดมาก็ เตานะครับผม ยาเตาเรือนนะฮะอันนี้คล้ายๆทรงคล้ายๆใบมะยมนะออกลีๆนะ เนี่ยดูสนงสนิมนะครับ FC นะโหจี๊ดเลยนะ จี๊ดนะสนงสนิมขุมนะฮะ โลหะอมเขียวนะครับ นี่นะ โอ้โหนี่คลาสสิกสุดๆเลยนะ เนื้อเขียวมากนะครับ FC เนื้อเขียวมากนะครับ นะ ยาเตาเรือนนี่เพิ่งลงนะครับ FC ไม่ใช่ชุด เป็นได้มาชุดเดียวกันนั่นแหละที่เหมาจากไอ้พี่คนจะไปเกาหลีนั่นแหละนะครับผม นะ เท่าไหร่ดีล่ะ เตา 3,000 เหมือนกันนะครับ FC วันนี้เปิด 3,000 หมดเลย <laughs> ตามปัญหาไม่ต้องงงนะไม่ต้องเดี๋ยวลืมนะครับ FC นะฮะพระพิฆเนศนะครับหลุดจองนะครับวัดสุทัศน์นะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ FC นะฮะถามกันมามากมายเลยนะครับ นะฮะหลุดจองนะฮะเนื้อแบบเนื้อแดงเลยนะครับนี่เนื้อแดงเลยนะ ออกเนื้อแดงเหมือนผิวพระราชการนะครับ FC นะฮะโอ้โหเก่าเก็บแบบ ในสายตาผมก็คืออย่างนี้ก็คืออย่างนี้ไม่แท้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ FC นะฮะ 3,000 วันนี้ 3,000 ทุกรายการนะ 3,000 ทุกรายการเลยนะครับผม นะฮะนี่รวมทั้งเตาตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย วันนี้นี่นะฮะผิวแบบมันเทศเลยนะนี่ฮะ ชอบมากพระผิวเนี้ยนะ นี่ฮะ จากบ้านพี่ หนุ่มเกาหลีนะไม่ใช่ฮะแกจะไปกำลังจะไปเกาหลีนะ ช่วงเมษานะครับผม กะว่าถ้าเอาของแกมาแล้วก็ขายได้แบบมีกำไรก็เดี๋ยวจะไปวนเอาอีกนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ 3,000 บาทนะครับผม 3,000 บาททุกรายการวันนี้นะครับ มีราคาในใจต่อรองกันมานะครับ FC นะฮะราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับผมราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับ นะหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมเนื้อสำริดเต็มสูตรเลยนะ น่ารักพิมพ์แต่งด้วยนะครับพิมพ์แต่งด้วยนะครับพิมพ์นิยมนะมือรองนะครับมือรองนะฮะเนื้อสำริดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เนื้อสำริดนะครับผม อภิมหาเก่านะ งงมากเลยนะไม่โดนกันเนี่ยผมมั่นใจมากเลยนะองค์นี้นะ <laughs> มั่นใจมากเลยนะ นี่ฮะ สงสัยจะขาดทุนอีกแล้วนะครับผม เอา 3,000 นะครับ FC นะฮะ 3,000 สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม นี่ฮะอ๋อไม่ใช่เอานี้ก่อนอย่างนี้ไม่ได้ดูเลยพิมพ์ขี้ตาสามชาย นี่ฮะ ตีลงสามชายบางคาเลยนะฮะเขาขายเป็นบางคาเลยเป็นนี้แต่อันนี้คือโอ้โหเนื้อหาพิมพ์ทรงคมชัดลึก สุดๆเลยนะ นี่ฮะถือหน้าใหม่ของวงการเลยล่ะนะสี่ นะครับผม น่ารักน่าใช้สุดๆกันไปเลยนะครับผม ดูเนี่ยขยายเห็นความเก่านะ นี่นะฮะ ใต้ฐานนี่นะฮะโอ้โหนะ ไม่ใช่จะเจอง่ายๆแล้วนะ พิมพ์ทรงหน้าตาอย่างนี้นะครับผม นี่ เอา 3,000 นะ FC นะครับ 3,000 นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผม ซุ้มกอนี่เนื้ออย่างกับขี้ผึ้งเลยนะ พิมพ์เจ้าเงาะนะครับซุ้มกอซึ้งแร่มะขาม นะฮะงามจับใจนะครับผม นี่นะ ต่อรองกันได้หมดเอาอย่างนี้แล้วกัน FC นะ จับคู่ไป นะ คู่กับอะไรก็ได้องค์ละ 3,000 เนี่ยเอาไปเลยคู่หนึ่ง2 องค์เอาไป 4,000 นะครับ2 องค์ 4,000 นี่นะครับผมทีเด็ดของแพงของแรงทั้งนั้นนะครับผม ขาดไม่เป็นไรนะครับผมเอาตังไปหมุนซื้อของใหม่นะครับ FC นะโอ้โห <laughs> บอกได้เลยว่านะฮะ เนี่ยกำไรก็น้อยนะถ้าจับ FC ไปจับคู่แบบ ที่แบบโหทุนแบบมหาศาลก็นั่นแหละฮะ <laughs> นั่นไปนะครับผมแต่ก็บอกไม่ได้นะฮะอันไหนทุนเท่าไหร่ยังไงนะครับผม องค์ละ 3,000 นะเอา2องค์เอาไป 4,000 นะครับ FC นะฮะองค์เดียว 3,000 นะ2องค์ 4,000 นะครับผมนะฮะลองดูนะครับ FC นะฮะราคาเปิดเป็นเรื่องสมมตินะคุยกันได้นะครับผมนะใครที่จะเอาไปขายไปอะไรก็นะฮะ ลองดูนะครับผม ไหนกำไรบางๆหรือขาดทุนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็แบ่งๆกันได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับผมเพิ่มเพื่อนที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ผมลงไว้นะครับถ้าท่านดูจากโทรศัพท์มือถือนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ